สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูแหวนแหวนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีเนื้อหาวิชาภาษาไทยสนุกๆมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ เรื่องสำนวนไทย สุภาษิต และคำพังเพย นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ และนักเรียนทราบไหมคะว่าสำนวนไทย สุภาษิต และคำพังเพยนั้นต่างกันอย่างไร ถ้านักเรียนยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำนวนหมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ เช่น สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง สุภาษิต หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายเป็นคติสอนใจ เช่น รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ คำพังเพย หมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว โดยกล่าวเป็นกลางๆ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง เช่น กระต่ายตื่นตูม ตัวอย่างสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ กบในกะลาครอบ หมายถึง ผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อย แต่สำคัญตนว่ามีความรู้มาก
กระดี่ได้น้ำ หมายถึง ใช้เปรียบเทียบคนที่แสดงอาการดีอกดีใจตื่นเต้นจนตัวสั่น เช่น เขาดีใจเหมือนกระดี่ได้น้ำ
กระต่ายตื่นตูม หมายถึง ใช้เปรียบเทียบคนที่แสดงอาการตื่นตกใจง่าย โดยไม่ทันสำรวจให้ถ่องแท้ก่อน กระต่ายหมายจันทร์ หมายถึง ผู้ชายหมายปองผู้หญิงที่มีฐานะดีกว่า กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ หมายถึง กว่าจะได้ผลดังประสงค์ก็ต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งไป ดุจเอาถั่วกับงามาคั่วพร้อมกัน กว่าจะคั่วจนถั่วสุก งาก็จะไหม้หมดไปก่อน กำแพงมีหูประตูมีช่อง หรือกำแพงมีหูประตูมีตา หมายถึง การที่จะพูดหรือทำอะไรให้ระมัดระวัง แม้จะเป็นความลับเพียงไร ก็อาจมีคนล่วงรู้ได้
กินบนเรือนขี้บนหลังคา หมายถึง เนรคุณ เกลือจิ้มเกลือ หมายถึง ไม่ยอมเสียเปรียบกัน แก้เผ็ดให้สาสมกัน เกลือเป็นหนอน หมายถึง ญาติมิตร สามีภรรยา บุตรธิดา หรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนในบ้าน คิดคดทรยศ หรือไส้เป็นหนอน ก็ว่า ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ หมายถึง ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ขว้างงูไม่พ้นคอ หมายถึง ทำอะไรแล้วผลร้ายกลับมาสู่ตัวเอง ขวานผ่าซาก หมายถึง โผงผาง ไม่เกรงใจใคร ในวงเล็บใช้แก่กริยาพูด ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง ลงทุนมากแต่ได้ผลนิดหน่อย เข็นครกขึ้นเขา หรือเข็นครกขึ้นภูเขา หมายถึง ทำงานที่ยากลำบากอย่างยิ่ง โดยต้องใช้ความเพียรพยายามและอดทนอย่างมาก หรือบางทีก็เกินกำลังความสามารถหรือสติปัญญาของตน เขียนเสือให้วัวกลัว หมายถึง ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียขวัญหรือเกรงขาม ขิงก็รา ข่าก็แรง หมายถึง ต่างก็จัดจ้านพอๆกัน ต่างก็มีอารมณ์ร้อนพอๆกัน ต่างไม่ยอมลดละกัน คลุมถุงชน หมายถึง ลักษณะการแต่งงานที่ผู้ใหญ่จัดการให้ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้จักคุ้นเคยหรือรักกันมาก่อน คางคกขึ้นวอ หมายถึง คนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัว ค้องปากแตก หมายถึง ปากโป้ง เก็บความลับไม่อยู่ ชอบนำความลับของผู้อื่นไปโพนทะนา งมเข็มในมหาสมุทร หมายถึง ค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาได้ หรือทำกิจที่สำเร็จได้ยาก จับแพะชนแกะ หมายถึง ทำอย่างขอไปที ไม่ได้อย่างนี้ก็เอาอย่างนั้นเข้าแทนเพื่อให้ลุล่วงไป จับเสือมือเปล่า หมายถึง แสวงหาประโยชน์โดยตัวเองไม่ต้องลงทุน จุดใต้ตำตอ หมายถึง พูดหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง บังเอิญไปโดนเอาเจ้าตัวหรือผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องนั้นเข้า โดยผู้พูดหรือผู้ทำไม่รู้ตัว ชักใบให้เรือเสีย หมายถึง พูดหรือทำขวางขวางให้การสนทนาหรือการงานเขวออกนอกเรื่องไป ชักแม่น้ำทั้งห้า หมายถึง พูดจาหว่านล้อมยกเหตุผลต่างๆ เพื่อโน้มน้าวให้ได้สิ่งที่ประสงค์ เช่น เฒ่าก็พูดจาหว่านล้อมด้วยคำยอ ชักเอาแม่น้ำทั้งห้าเข้ามาล่อ แม่น้ำทั้งห้าในสำนวนนี้หมายถึง แม่น้ำสายใหญ่ในอินเดียห้าสาย ได้แก่ คงคา ยมุนา อจิรวดี สรภู และมหิ ช้า ๆ ได้พร้าสองเล่มงาม หมายถึง ค่อยๆ คิด ค่อยๆ ทำ แล้วจะสำเร็จผล ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด หมายถึง ความชั่วหรือความผิดร้ายแรง ที่คนรู้ทั่วกันแล้ว จะปิดอย่างไรก็ไม่มิด ตักน้ำรดหัวตอ ตักน้ำรดหัวสาก หมายถึง แนะนำพร่ำสอนเท่าไรก็ไม่ได้ผล ตาบอดคลำช้าง หมายถึง คนที่รู้อะไรด้านเดียวหรือนัยเดียว แล้วเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ หมายถึง ลงทุนไปโดยได้ผลประโยชน์ไม่คุ้มทุน ใช้จ่ายทรัพย์ในทางที่ไม่เกิดประโยชน์ หรือเสียทรัพย์จำนวนมากไปโดยไม่ได้ประโยชน์อะไร ตีตนก่อนไข้ หรือตีตนตายก่อนไข้ หมายถึง กังวลทุกข์ร้อน หรือหวาดกลัวในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น ตีวัวกระทบคราด หมายถึง โกรธคนหนึ่ง แต่ทำอะไรเขาไม่ได้ ไพล่ไปรังควานอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องและตนสามารถทำได้ ทำนาบนหลังคน หมายถึง หาผลประโยชน์ใส่ตนโดยขูดรีดผู้อื่น นกสองหัว หมายถึง คนที่ทำตัวฝักใฝ่ด้วยเข้าทั้งสองฝ่ายที่ไม่เป็นมิตรกัน โดยหวังประโยชน์เพื่อตน น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึง มีโอกาสดี ควรรีบทำ น้ำท่วมทุ่ง ผักบุ้งโหรงเหรง หมายถึง พูดมาก แต่ได้เนื้อหาสาระน้อย น้ำท่วมปาก หมายถึง พูดไม่ออก เพราะเกรงจะมีภัยแก่ตนหรือผู้อื่น น้ำลดตอผุด หมายถึง เมื่อหมดอำนาจ ความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ ปากว่าตาขยิบ หมายถึง พูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง หรือปากกับใจไม่ตรงกัน ปากหวานก้นเปรี้ยว หมายถึง พูดจาอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจ ปิดทองหลังพระ หมายถึง ทำความดีแต่ไม่ได้รับการยกย่อง เพราะไม่มีใครเห็นคุณค่า ผักชีโรยหน้า หมายถึง การทำความดีเพียงผิวเผิน ฝนตกไม่ทั่วฟ้า หมายถึง ให้หรือแจกจ่ายอะไรไม่ทั่วถึงกัน ฝนทั่งให้เป็นเข็ม หมายถึง เพียรพยายามสุดความสามารถจนกว่าจะสำเร็จผล พูดอย่างมะนาวไม่มีน้ำ หมายถึง พูดห้วนๆ ไม้หลักปักขี้ควาย หรือไม้หลักปักเลน หมายถึง โลเล ไม่แน่นอน เช่น เหมือนไม้หลักปักเลนเอนไปมา วงเล็บ สังข์ทอง ยกภูเขาออกจากอก หมายถึง โล่งอก หมดวิตกกังวล ปลดเปลื้องภาระที่หนักอกหนักใจให้หมดไป รักยาวให้บั่น รักสั้นให้ต่อ หมายถึง รักจะอยู่ด้วยกันนานๆ ให้ตัดความคิดอาฆาตพยาบาทออกไป รักจะอยู่กันสั้นๆ ให้คิดอาฆาตพยาบาทเข้าไว้ ยาวบั่นสั้นต่อ ก็ว่า เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับความรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย คุณครูแหวนแหวนหวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย อย่างไรก็ตาม นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณข้อมูลจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554